ก็สงสัยนะเกิดความสงสัยเอ๊ะเราจะภาวนานะเราควรจะเอาจิตไปตั้งไว้ตรงไหน นะ เอาจิตไปตั้งไว้ตรงไหนดี ตอนนั้นก็นึกนะเอาตั้งไว้กลางหน้าอกเนี่ยมั้งเพราะเราเห็นกิเลสนะผุดขึ้นจากกลางหน้าอกเนี่ย กุศลก็ผุดขึ้นจากกลางหน้าอกนะผุดขึ้นตรงนี้อะไรๆก็โผล่ขึ้นมาจากกลางหน้าอกนี่แหละ ก็เลยคิดว่าเราควรจะเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนี้ พอดีได้เจอหลวงปู่หลวงปู่ดุลนะ เข้าไปถามท่านหลวงปู่ครับจิตมันตั้งอยู่ที่ไหน คำตอบในใจเราคือตั้งอยู่ตรงนี้ หลวงปู่ตอบชัดเจนจิตไม่มีที่ตั้ง จิตเกิดที่ไหนจิตดับที่นั่น อ้าวแล้วเวลาเราภาวนาเราจะทำยังไงอ่ะ นะเราก็รู้อย่างที่รู้ได้ ไม่ต้องไปตั้งเอาไว้ก่อนเราไปรอดูนะ ถ้าเราตั้งเอาจิตไปตั้งไว้ตรงนี้แล้วรอดูว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ผิดแล้วนะ ดูจิตผิดแล้ว ดูจิตที่ถูกต้องก็คือ จิตมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปรอดู นะ รอให้ ความสุขผุดขึ้นมาแล้วก็รู้ว่ามีความสุขความทุกข์ผุดขึ้นมาเรารู้ว่ามันทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆผุดขึ้นมาก็รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์ กุศลผุดขึ้นมารู้ว่าเป็นกุศลนะโลภโกรธหลงผุดขึ้นมาก็รู้ว่ามันโลภมันโกรธหรือมันหลง นะเนี่ยรู้ไปทีละช็อตทีละช็อตนะ รู้ความรู้สึก นะทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมา ถ้าเราคอยดูอย่างนี้เรื่อยๆนะเราไม่เอาจิตไปตั้งรอดู ถ้าเรา หลายคนนะภาวนาที่หลวงพ่อเห็นนะ พอคิดจะดูจิตมันก็จ้องเลยรอดู พยายามจ้องบางคนไม่รู้จะจ้องที่ไหนนะก็สายไปสายมาสแกนไปเรื่อย มีไหมใครทำ ตรงไหนดีวะดูตรงไหนดีวะงั้นดูนะเอาละตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยมันก็จ้องเฝ้าไว้ นี่เป็นการดูจิตที่ผิดนะ การดูจิตเนี่ยข้อแรกเลยก็คือ อย่าดักดู อย่าไปดักดูนะให้ความรู้สึกมันเกิดก่อนแล้วค่อยรู้เอา หรือให้จิตมันทำงานไปก่อนแล้วค่อยรู้เอา อย่างให้มันมีความสุขผุดขึ้นมาแล้วค่อยรู้เอา ไม่ต้องไปรอดูว่าต่อไปนี้อะไรจะโผล่ขึ้นมา หลายคนที่ภาวนาแล้วดูจิตดูจิตแล้วดูไม่ได้เรื่องเลยนะก็เพราะว่าไปดักดู งั้นกฎของการดูจิตข้อแรกอย่าดักดู จิตเป็นยังไงก็รู้อย่างที่เท่าเท่าที่รู้ได้อะไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปบังคับจิต กฎข้อที่สองก็คือเมื่อมันผุดขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาดูนะดูแบบคนวงนอกนะ อย่าถลำลงไปดู หลายคนถลำลงไปดูนะหลวงพ่อก็เคยเป็น ที่หลวงพ่อมาพูดให้พวกเราฟังเนี่ยพูดอย่างองอาจกล้าหาญมั่นใจเพราะเคยผิดมาแล้วไม่ใช่เก่งนะ แต่เพราะเคยโง่มาแล้วเคยทำผิดมาแล้ว ถึงมาพูดได้เต็มปากว่าอย่างนี้ไม่ถูกหรอกนะ เวลา อย่าง หลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหนะสมัยก่อนมันผุดความโกรธผุดขึ้นมาเนี่ย หลวงพ่อไปดูที่ความโกรธแล้วจิตมันเคลื่อนเข้าไปในความโกรธ ความโกรธมันหนีนะเคลื่อนหนีออกไปอยู่ข้างนอกนะ แล้วเสร็จแล้วความโกรธดับปั๊บลงไปนะ มันก็ดับพร้อมกับจิตที่โกรธนั่นแหละ แต่จิตนั้นมันไม่ไม่ตั้งมั่นแล้ว เวลาที่มันถลำไปดูนะจิตมันออกนอก นะจิตที่ถลำไปดูนะมันออกนอกไม่ว่าจะดูรูปดูเสียงดูกลิ่นดูรส นะดูสิ่งที่สัมผัสร่างกายหรือกระทั่งดูนามธรรมที่เกิดในใจเรา อย่างโกรธแล้วเราไปดูที่โกรธแล้วเราถลำไปจ้องที่โกรธนะอันนี้หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตส่งออกนอกแล้วนะ หรือขณะดูร่างกายเราเนี่ยเห็นหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะจิตไหลไปจ้องที่หัวใจอันนี้ก็ส่งจิตออกนอกเรียบร้อยแล้วนะ คำว่าส่งจิตออกนอกไม่ใช่ส่งออกไปนอกร่างกายนะ แต่ออกไปจากฐานของจิต ออกไปจากสภาวะที่ตั้งมั่นของมันนะมันเคลื่อนออกไป ตรงนี้ จริงๆแล้วจิตไม่ได้เคลื่อนออกไปแต่จิตที่ตั้งมั่นนั้นมันดับนะมันเกิดจิตที่ฟุ้งซ่านออกไปหาอารมณ์คนละดวงกันละนะ นะนี่ไปหัดดูทีแรกนะเห็นความโกรธนะจิตมันไปจ้องที่ความโกรธมันไปมองความโกรธนะ จิตส่งออกนอกแล้วพอความโกรธดับปั๊บจิตดวงนั้นก็ดับไปด้วยนะ แล้วจิตก็ไปว่างสว่างเกิดจิตดวงใหม่ว่างๆอยู่แต่ว่างอยู่ข้างนอกนะ งั้นจิตมันเกิดดับเกิดดับนะ กฎข้อแรก ให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้อย่าไปดักดู กฎที่ข้อที่สองเวลาดู ดูแบบคนวงนอกไม่มีส่วนได้เสียอย่าถลำลงไปจ้อง อย่าลงไปเพ่ง ดูกายก็เหมือนกันนะบางคนขยับมืออย่างเงี้ยขยับมือแล้วไปเพ่งใส่มือนะ อันนี้ก็จิตออกนอกแล้วนะจิตไปอยู่ที่มือ ดูท้องพองยุบแล้วจิตไหลไปอยู่ที่ท้องอันนี้ก็ส่งออกนอกแล้ว จิตมันเคลื่อนไปแล้ว จิตที่ไม่เคลื่อนก็คือจิตที่ตั้งมั่น นะจิตที่ตั้งมั่นก็เป็นจิตชนิดหนึ่ง นะ เกิดแล้วก็ดับเช่นเดียวกับจิตชนิดอื่นนั่นแหละ นี่เราต้องฝึกให้มีจิตที่ตั้งมั่นนะเราถึงจะเจริญปัญญาได้จริง สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา สัมมาสมาธิไม่ใช่แปลว่าสงบนะอย่ามักง่าย พวกเราชอบแปลสมาธิว่าสงบ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นก็ไม่โคลงเคลงคลอนแคลนไม่วิ่งไปวิ่งมานะหลงไปทางโน้นทีหลงไปทางนี้ที แต่มันตั้งมั่นมันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ นะเป็นสภาวะที่จิตตื่นขึ้นอย่างแท้จริง นะ เนี่ยเราต้องฝึกตัวนี้นะแล้วต่อไปเวลาเราภาวนาเราเห็นสภาวะเนี่ยจิตเรามีความตั้งมั่นมันจะไม่ถลำลงไปดูไม่ถลำลงไปเพ่ง นะงั้นจิตที่ตั้งมั่นถึงสำคัญมากนะ แล้วพอเราเห็นสภาวะแล้วนะสภาวะอยู่ห่างๆนะจิตอยู่ต่างหากจิตกับสภาวะที่ถูกรู้อ่ะมันแยกออกจากกัน นะ อย่าง จิตมันรู้ร่างกายที่เคลื่อนไหว ร่างกายที่เคลื่อนไหวเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นแค่คนเห็นมัน เมื่อจิตกับร่างกายแยกออกจากกันนะ มันจะเกิดปัญญา เห็นว่าร่างกายเนี้ยไม่ใช่ตัวเราของเรา มันเป็นของที่ถูกรู้ถูกดูเท่านั้นเอง เมื่อวานหลวงพ่อยังทำนิ้วมือให้ที่วัดเขาดู นะเรามีขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือจิตนะ เวลาที่เราจะเจริญปัญญาเนี่ย เรามีจิตไปรู้รูปเรามีจิตไปรู้เวทนาเรามีจิตไปรู้สัญญาเรามีจิตไปรู้สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่ว ขาดจิตตัวเดียวไม่มีการปฏิบัติแล้วนะ เพราะงั้นการแยกขันธ์เนี่ย เราไม่ต้องแยกห้าขันธ์ก็ได้เวลาเดินปัญญาจริง อย่างเราดูรูปเนี่ยใครเป็นคนดูรูปจิตเป็นคนดูรูปต้องอย่างนี้นะ เราเห็นร่างกายหายใจจิตเป็นคนดู ร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งจิตเป็นคนดูต้องมีจิตเป็นคนดู เวลาเราจะรู้เวทนาทำนิ้วยากหน่อยตัวนี้นิ้วแข็งและแก่นะ นะนิ้วนี้นะอย่าอย่าเห็นนิ้วอื่นนะเห็นนิ้วเดียวแล้วก็จิตอยู่นี่ เวทนานะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ถ้าเราสามารถแยกได้นะจิตมันตั้งมั่นขึ้นมามันแยกออกมาต่างหากอ่ะ มันไม่ลงไปคลุกวงในไม่รวมเข้าไปกับขันธ์ห้านะไม่รวมกับไอ้ขันธ์ที่เหลือเนี่ย มันจะแยกตัวออกมา พอจิตมันแยกตัวออกมาด้วยความตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิเนี่ย ขันธ์อื่นๆนะมันจะกระจายตัวออกไป มันจะไม่ใช่จิต ร่างกายไม่ใช่จิต สุขทุกข์ไม่ใช่จิตนะ ความจำได้หมายรู้ไม่ใช่จิต ดีชั่วไม่ใช่จิตนะ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะ ไม่ว่ามันจะไปเข้าคู่กับรูปเวทนาสัญญาหรือสังขารก็ตามสิ่งเหล่านั้นจะถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นะ เพราะฉะนั้นต้องดูห่างๆนะ ถ้ารวมเป็นก้อนอย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ย พวกเรา ปุถุชนทั้งหลาย เป็นมังเอกเลยไม่ใช่ก้อนอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ก้อนอย่างนี้นะมันก้อนอย่างนี้เลยนะเพราะแยกขันธ์ไม่ได้ที่แยกขันธ์ไม่ได้เพราะจิตไม่ตั้งมั่น นะเพราะฉะนั้นเรื่องจิตตั้งมั่นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ ตอนหลวงพ่อภาวนากับหลวงปู่ดูลนะ ภาวนาอยู่เจ็ดเดือน นะหลวงปู่บอกว่าเข้าใจ การปฏิบัติละช่วยตัวเองได้ละ ต่อไปไม่ต้องมาเรียนกับท่านก็ไปได้ด้วยตัวเองท่านบอกงี้นะ หลวงพ่อก็เที่ยวไปดูที่โน่นที่นี่นะ สำนักโน้นสำนักนี้เราไปหาประสบการณ์ไปดู ว่าเขาภาวนากันยังไงนะหลวงพ่อพบว่าปัญหาใหญ่ก็คือไม่มีตัวนี้ ไม่มีจิตที่ตั้งมั่นไม่มีสัมมาสมาธิ พวกหนึ่งไม่เอาสมาธิเลย คิดพิจารณาร่างกายอย่างเดียวเลยนะผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะอันนั้นสมาธิออกนอกนะสิ่งที่ได้คือสมถะเหมือนกันนะแต่สงบเฉยๆสงบสบายมีความสุขไป แต่จิตไม่ได้ตั้งมั่นนะ มันไม่ได้เห็นอย่างแท้จริงว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไม่ใช่ตัวเราของเราแต่มันเห็นด้วยการคิด นะเพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่ได้ตั้งมั่นเนี่ยปัญญาที่เกิดเนี่ยอย่างมากก็เป็นปัญญาจากการคิด ไม่ใช่ปัญญาจากการเห็น นะไม่ใช่ปัญญาจากการรู้ เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้ได้นะตัวเนี้ย เนี่ยไปดูสำนักต่างๆนะบางที่เขาไม่เอาสมาธิเลยเขาไม่ฝึกเลย ไปบางที่ฝึกสมาธิแต่เป็นสมาธิที่เพ่งจ้อง จ้องจ้องจ้องมุดลงไปเรื่อยๆนะ จิตไม่ได้ตั้งมั่นนะ จิตนะเคร่งเครียดไปหมดเลย จิตที่เคร่งเครียดเป็นอกุศลจิตนะ เพราะมหากุศลจิตเนี่ยจะมีลักษณะเบา นะรู้สึกไหมเวลาใจเราเป็นบุญเป็นกุศลนะใจเราเบามันถึงลอยขึ้นสวรรค์ได้ นะใจบาปหยาบช้ามันหนักให้มันลงข้างล่าง มันหนัก เนี่ยจิตที่เป็นกุศลนะมันเบา มันอ่อนโยนนุ่มนวลนะ ถ้าแข็งกระด้างเนี่ยจิตเป็นอกุศล นะเนี่ยวิธีดูง่ายๆเลยนะถ้าวันนี้ใจเราแข็งกระด้างมากเลยเนี่ยใจเราเป็นอกุศล หรือวันนี้ใจเราหนักมากเลยนะทั้งๆที่นั่งสมาธิเดินจงกรมเดินหนักมากเลย นี่ก็อกุศลนะ ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลจะเบาอ่อนโยนนุ่มนวลแล้วก็ไม่เสื่องซึมถ้านั่งแล้วก็ นะไม่ใช่ นะเจ้าไม่เสื่องซึม คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ไม่ขี้เกียจนะ ขยันที่จะเรียนรู้รูปรู้นามนะแล้วก็เวลารู้รูปรู้นามก็รู้ซื่อๆรู้แล้วไม่เข้าไปแทรกแซงนี่ลักษณะของจิตที่เป็นกุศลอย่างแท้จริง และจิตที่ทรงสัมมาสมาธิเป็นจิตที่เป็นกุศลชั้นเลิศเลยนะเลยเป็นจิตที่สามารถเอาไปเจริญปัญญาทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ ถ้าไม่มีสัมมาสมาธิไม่ต้องพูดเรื่องการเจริญปัญญาเป็นไปไม่ได้อย่างมากก็ไปคิด นะคิดธรรมะจะไม่ได้เข้าใจธรรมะหรอก เหมือนที่หลวงพ่อเคี่ยวเข็นพวกเรานักหนานะเฮ้ยหลงไปแล้วนะนี่เพ่งไปแล้วนะเนี่ย เพื่อจะตบเราตบซ้ายทีตบขวาทีนะ มันจะได้เข้าทางสายกลาง ทางแห่งความรู้ตื่นเบิกบาน ทางที่จิตมันตั้งมั่นขึ้นมา นี่ทำยังไงจิตจะตั้งมั่น ทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะเพราะจิตเป็นอนัตตา ให้เราอาศัยสติ รู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่น งั้นเราคอยฝึกนะถ้าจิตเราหลงไปดูรู้ทันจิตหลงไปฟังรู้ทันจิตหลงไปคิดรู้ทันเนี่ยหัดรู้ไปเรื่อยๆ จิตหลงเมื่อไหร่ก็รู้ไปรู้ไปหัดรู้ไปนะ หรือจะช่วยด้วยการทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้ อย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเงี้ยแต่ไม่ได้มุ่งให้สงบนะ มุ่งให้สงบเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปให้จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นนะลืมการหายใจลืมพุทโธแล้ว รู้ว่าจิตหนีไป นะเนี่ยรู้ว่าจิตหลงไปคิดแล้ว ทันทีที่รู้ว่าจิตหลงไปคิดจิตที่หลงคิดจะดับนะแล้วจิตที่รู้ตื่นเบิกบานจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ หรือจิตหลงไปฟังจิตหลงไปดมกลิ่นอะไรเงี้ยถ้าเรามีสติรู้ทันนะ เมื่อไหร่มันไม่หลงเมื่อนั้นมันก็ตื่นนั่นแหละมันก็ตั้งมั่นขึ้นมาไม่ไหลไปโดยที่ไม่ได้บังคับไว้ไม่ได้จงใจให้มันตั้งมั่นถ้าจงใจให้ตั้งมั่นใจจะแน่นๆนะจิตจะเป็นอกุศลเลยมันอึดอัดนะ เพราะงั้นอาศัยสตินะคอยรู้ทันจิตที่มันไหลไปไหลมานี่แหละดี นะยังไม่ต้องกังวลว่าจิตมีกี่ดวงนะอันนั้นละเอียดขึ้นมาถึงจะเห็นว่าคนละดวงกันจิตที่ไปดูก็ดวงนะจิตที่ส่งสัญญาณกลับมาเป็นอีกดวงหนึ่งอะไรเงี้ย จิตที่แปลความหมายเป็นอีกดวงจิตที่ให้ค่านะไอ้นี่ดีนี่ไม่ดีนี่ชอบไม่ชอบเป็นอีกดวงแล้วจิตที่เสพอารมณ์เป็นอีกดวงหนึ่งจิตที่เซฟข้อมูล ก่อนจะลงภวังค์เป็นอีกดวงหนึ่งนะแล้วมีจิตที่ลงภวังค์ ไม่ต้องเรียนอย่างนั้นก็ได้นะยังไม่เห็นหรอกนะเอาเท่าที่เห็นได้เราก็จะเห็นนะอ้าวจิตหลงไปคิดละ วิธีที่ง่ายนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้นะ แล้วเมื่อไหร่จิตเราหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานที่เราทำอยู่ให้รู้ว่าหลงแล้วอย่าหลงยาวหลงได้แต่อย่าหลงยาวนะหรือจิตเราทำกรรมฐานอยู่เราดูท้องพองท้องยุบเงี้ย จิตเราไหลลงไปอยู่ที่ท้องให้รู้ทันว่าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องแล้ว ทันทีที่รู้ว่าจิตไหลไปแล้วนะจิตที่ไหลมันจะดับนะมันจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นเกิดสัมมาสมาธิขึ้นทันทีเลยนะ เพราะงั้นจริงๆแล้วไม่มีกรรมฐานอะไรดีกว่ากรรมฐานอะไรนะ ถ้าเรามีสติรู้เท่าทันจิตของเรานะกรรมฐานอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะอย่างขยับมือเงี้ยบางคนขยับมือสายหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อเทียนก็ดีนะลูกศิษย์เก่งๆท่านก็มีอย่างหลวงพ่อคำเขียนนะ หลังจากนั้นหลวงพ่อไม่รู้จักละ รู้จักแค่หลวงพ่อคำเขียนท่านก็ภาวนาเก่ง ขยับแล้วรู้สึกตัว ส่วนพวกขยับไม่เป็นนะขยับแล้วก็ไปเพ่งเพ่งใส่มือจ้องจ้องเอาเป็นเอาตายนะ มีพวกหนึ่งก็นั่งคิดท่านี้ต่อไปท่าไหนเอาท่านี้ท่านี้แล้วต่อไปท่าไหนเอาท่านี้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ภาวนานะนั่งคิดเอาฟุ้งซ่านจิตกำลังฟุ้งซ่านอีกพวกหนึ่งนั่งเพ่งมืออีกพวกหนึ่งใจลอยหนีออกไปนอกวัดนะพวกนี้ไม่มีสติ แต่ถ้าเราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย จิตเราไหลไปที่มือเรารู้ทันจิตเราจะตั้งมั่นขึ้นมา จิตเราลืมมือหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา จับหลักตัวนี้ให้แม่นนะ ดูท้องพองยุบจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันจิตก็จะตั้งมั่น จิตถลำไปเพ่งท้องรู้ทันจิตก็ตั้งมั่น ยากไหม ก็ยังยากอยู่ดีจิตมันถลำมันมันดูหน้าตามันเป็นยังไงจิตที่ไหลไปไหลมาดูได้ยังไง นี่เรียนถึงขั้นประถมแล้วนะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีแรกเรียนขั้นมหาวิทยาลัยเห็นจิตเกิดดับทีละดวงนี่เอาใจตลาดนะหลวงพ่อลดลดลดลงมา ลดลงมาจิตตั้งมั่นนี่ระดับกลางๆแล้วตอนนี้ทำยังไงจิตจะตั้งมั่น ก็บอกแล้วว่าทำไม่ได้นะรู้สภาวะที่จิตไม่ตั้งมั่นแล้วมันตั้งมั่นเอง แต่จะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้มันไม่ตั้งมั่นนะปัญหามากจังเลยนะ ฝึก มีวิธีฝึกนะ ทำใจสบายก่อนไม่ต้องแกล้งสบายใจขนาดนี้สบายอยู่แล้วไม่ต้อง สบายนะนั่นเพี้ยนแล้วนะไม่ต้องแกล้งทำลองลองนึกถึงหูข้างขวาของตัวเองสิ คงมีหูทุกคนนะแต่บางคนอาจจะหูแหว่งก็ไปลองนึกถึงหูหูข้างขวา รู้สึกไหมใจเราคอนเซนเทรตไปที่หูใจเราจดจ่ออยู่ที่หูนึกออกไหม เห็นสภาวะตรงนี้ไหมว่าเรากำลังจดจ่อไปที่หู ย้ายไปหูซ้ายสิ เมื่อกี้อยู่หูข้างขวาตอนนี้ย้ายไปข้างซ้าย แค่รู้สึกเอาความรู้สึกไปไว้ที่หู ลองย้ายต่อไปอีกลองย้ายความรู้สึกของเรามาอยู่ที่หัวแม่มือข้างขวาสิ ไม่ไม่ยากขนาดนั้นหรอกไอ้หนูเอ้ย ไม่ขนาดนั้นรู้สึกด้วยใจปกตินี่แหละ แค่แค่รู้สึกเนี่ยรู้สึก ความรู้สึกของเราไปอยู่ตรงนี้รู้สึกแค่รู้สึกนะ ลองย้ายสิย้ายไปอยู่นิ้วข้างซ้าย ย้ายไปรู้สึกกันข้างซ้าย รู้สึกไหมเวลาเราย้ายความรู้สึกไป ความรู้สึกเรามันย้ายที่ได้ใช่ไหมบางทีก็รู้สึกอันนี้บางทีก็รู้สึกที่รูปบางทีรู้สึกที่เสียงบางทีรู้สึกที่กลิ่นบางทีรู้สึกที่รสบางทีรู้สึกที่ร่างกายมีอะไรมาสัมผัสบางทีก็รู้สึกทางใจนะความรู้สึกมันย้ายที่ได้นะ ตัวความรู้สึกนั่นแหละจิต อย่างนี้ไปคิดแล้วรู้ไหม เห็นไหมมันไปรู้อะไรมันไปรู้เรื่องที่คิดนะไปคิด ให้คอยฝึกนะลองไปฝึกดู ย้ายไปย้ายมาเนี่ยย้ายความรู้สึกของเราไปตรงนั้นตรงนี้ ต่อไปพอเราชำนาญขึ้นนะจิตมันขยับไปทางไหนเรารู้เองเลย ไม่ต้องเจตนาจะรู้ นะเพราะเราเคยฝึกแล้วเนี่ยจิตไปอยู่ที่ผมก็รู้อยู่ที่ขนขนคิ้วอย่างเงี้ยเราก็รู้นะอยู่ที่ตาอยู่ที่จมูกอยู่ที่ปาก อยู่ที่มืออยู่ที่เท้าอยู่ที่ท้องอะไรเงี้ยรู้สึกไล่ไล่ไล่ไป ฝึกซ้อมนะไปซ้อมก็ ย้ายความรู้สึกของตัวเองไปตามจุดต่างๆในร่างกายขอเน้นว่าเอาในร่างกายก่อนนะที่จริงย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าย้ายไปไปข้างนอกเดี๋ยวมันเตลิด นะอย่างไปเห็นสาวสวยเอาจิตไปไว้ที่เขาอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็เสร็จเท่านั้นเอง ลืมมองไม่เห็นแล้วจิตไปอยู่ที่เขาเห็นแต่เขานะ เนี่ยลองฝึกนะฝึกบ่อยๆจิตเราไปอยู่ตรงไหนเรารู้จิตเราไปอยู่ที่ไหนเรารู้ แล้วต่อไปจิตมันเคลื่อนนิดหนึ่งเราก็จะเห็นละ จิตมันขยับนิดหนึ่งเราก็เห็นแล้วขยับไปคิดปุ๊บ นะก็รู้ทันนะ